ขอเจริญพร ศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลาย พรุ่งนี้เป็นวันพระ อาตมาขอเชิญชวนท่านทั้งหลาย นุ่งขาวห่มขาว เข้าวัดฟังธรรม ทำบุญใส่บาตร เพื่อให้เกิดเป็นประโยชน์แห่งตน และเพื่อให้เกิดเป็นสันติสุขแห่งประเทศชาติ เรามาแต่ตัว ไปแต่ตัว อย่าลืมหาความดีใส่ตัวไปด้วย ความดีใส่ตัวอย่างน้อยคือศีลห้า ตั้งใจรักษาให้มั่นสักข้อใดข้อหนึ่ง ก็ยังดี ดีกว่าไม่มีเสียเลย ขอให้ทุกท่านจงได้รับสิ่งที่พึงปรารถนา มีอายุยืน มีทรัพย์สมบัติมาก มีปัญญาเฉียบแหลมทุกประการเทอญ